มาหาแม่เนี่ยกว่าหลา
เออเดี๋ยวข่อยจะไปอยู่แต่ว่ารอมันไอ้นั่นโควิดมันนั่นมันเบิดก่อนเพราะว่ามันยังไปบ่ได้ตอนเนี้ย
แม่มิแต่นั่งอยู่ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
บางทีแม่น่ะไปใช้ก็บ่ได้เลย
สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้บ่พรก็มีภารกิจอีกตามเคยนะท่านผู้ชมสิมาตามหาพ่อแม่ญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นหนีจากบ้านนี่30 กว่าปีท่านผู้ชมบ่พรก็สิไปถามชาวบ้านเนาะ สบายดีแม่ป้า
สบายดี
ฮู้จักอันเฮือนอันแม่เฒ่าเวียงบ่กับพ่อเฒ่าแก้ว
ตามทางตัวนี้ลูกนี่เส้นทางเลาะวัดแล้วก็มีทางบกประตูโค้งแล้ว
ลูกหลานเพิ่นหลายอยู่บ่
อันลูกเราน่ะก็หลายคนอยู่ได้ เราก็คานไปคานมาน้ำเฮือนน้ำซานแล้วเราเป็นเปียเป็นลอย
แม่เฒ่าเวียงหั่นแม่นบ่
แม่ทะเวียงนะ
โดย
โดย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่เฮิงได้หลายปีเลยนะเรา
เพิ่นมี สบายดีอันฮู้จักเฮือนแม่เฒ่าเวียงบ่เนาะ
เวียงหู้พวนลูกกายมาแล้ว ทางเขาพวนกกขา
เอาละท่านผู้ชมบ่พรก็สิได้ทำการโทรหาอันลูกของเพิ่นเนาะตอนนี้บ่พรก็โทรไป หาลูกชายของเพิ่นเนาะ ตอนนี้น่ะข่อยมาฮอดอันหมู่บ้านเจ้าแล้วเด้อ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ
เนี่ย คุณมาเบิ่งไม่เฒ่า คุณมาหาไม่เฒ่า นั่งนี่บ่ นั่งนี่เลย
ถือสายรอถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ
อ่า
ขึ้นเทิงผู้บ่ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บ่พรก็สิให้เพิ่นคุยกันเลยเนาะแต่บ่พรยังบ่ทันบอกว่าเป็นผู้ใดเนาะ
สบายดี
เจ้าเปิดกล้องแหน่
เปิดเด้อ
ลองคุยกัน เห็นหุ่งอยู่บ่น้อ
แม่นไผไม่เฒ่า
แม่แม่มาเนี่ยแม่เวียงมาเนี่ย
แม่นไผ
ไผ ไผคำ
แล้วเข้าได้บ่บักน้อยอ่ะ
ไผเนาะ
บักยึงบ่
แม่นบ่เนี่ย
เบิ่ง
ไผอะไผ
น้อยอ่ะบัก
น่ะ
มักน้อย
เออกันหามาอยู่ไสนะก็เห็นบ่
แม่
เจ้าอยู่ไสล่ะ
เอา คือได้เฟซมันบ่
คือรู้จักกัน
อยู่เมืองไทยแหละแม่
เพราะว่าข้อยรายการตามหาคนนี่เนาะ
อยู่เมืองไทยพอ
โอ
เอ้
นั่นล่ะจะว่าจังอันนั้นอยู่นี่
อ โอ้ยเรามันไปตั้งเท่าไรปีแล้วบักอันนี้
จะว่าตามหาอยู่ได้ก็นับมันหักบ่ฮู้ว่าสิตามได้ไดน่ะตามน้อง
อ๋อ
แม่ก็
ตัวชื่อแม่
ผู้ใดเว้าแล้วบ่เนี่ย
ตัวชื่อแม่อยู่บ่ล่ะ
เจออยู่แต่แม่เฒ่าหลายเนาะ
น่ะเท่านั้น
มันอยู่ไสเด้อนี่นะ
อันนี้เบิ่งให้มันเบิ่งหน้าแน่อย่าให้มันเห็น
แล้วเว้ย
เจ้ายับไปซิ
แต่ละหลาย
อยู่กับผู้ใดเนี่ย
อ่ะมึงจำได้อยู่บ่เนี่ย
ไม่ติดต่อไปบ่รู้ติดต่อไงตอนนั้นโทรศัพท์ มันหายนะ
ถาม
โตยังอยู่ไสเด้อเนี่ยโตน่ะ
อยู่นครสวรรค์แล้ว
คือบ่มาหาแม่แน่ล่ะ
ไม่ใช่มาแต่ไส
มันก็อยากไปอยู่ไปบ่ถือก็เขาบ่ค่อยฮู้ทางเนาะ
โอ
รายการตามมา
้
แต่ว่า ผมก็อยากติดต่อแต่บ่รู้ติดต่อทางไหนก็ถึงว่าเนี่ยก็เบิ่ง YouTube บ่พรเพิ่นนี่แหละเบิ่งซุมื้อ
อืม
แต่บักนั้นสองคนไปอยู่ไสล่ะบักแอบักโทนน่ะ
ว่ายบักโทนมันก็อยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้บักโทนน่ะ
บักแอน่ะ
บักแอมันก็อยู่ใต้พุ่นน่ะอยู่อัตตปือพุ่นน่ะ
ตอนนี้อยู่บ่พรก็อยู่ในศาล
แล้วบักแอนั่นล่ะ
อยู่ในศาลของเฮือนเพิ่นนะท่านผู้ชม
อยู่ใต้พุ่นอยู่อัตตปือพุ่นน่ะ
จื้อเฮาบ่
บ่แม่นอีแหลมจังได๋อีแหลมมันอยู่ชลบุรีพุ่นน่ะ
จื้อเฮาบ่เลย ไม่ไปบอกเจ้าบ่มาบ้านมาเมืองจักเทื่อ
เออมันบ่อันนั้นอีพันเด้
เอาบ่ถือ
อีพันน่ะอีพันน่ะ เออ
อันเดียว
อ้าวพันลูกสู้ๆนี่
อ๋อ
เออ
มาเนี่ยแม่มาบ้านนี่
เออก็อยากไปเดี๋ยวให้มันนี่ ไปง่ายๆก่อน
อืมแม่นอยู่
ตอนนี้
นึกว่าสาบสูญแล้ว
ก็ยังคิดอยู่คนทั้งบ้านก็คงสิว่าตายไปแล้วเนี่ย
เออก็ว่าแหละ
อืม เอ๊ะก็ว่าอยู่เขามันบ่ตายมันสิมาดอกวะ
ลูกก็ไปทั้งที่ก็จะสิอยู่กับไผอะนะ
เอ้า
ในลูกเจ้าคนเลยฮะ
สองคน
ก็เมียนี่จ้ะ
เมียเขาก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ญาติพี่น้องก็ไปอยู่หมู่บ้านอื่น
โอ
เขาก็บ่ได้
้ อืม
อีแววมีเบอร์โทรบ่อีแววอ่ะ
ว่าเต็งบ่มีแล้วคันเขามีแต่เขาอีกาพุ่นแหล้วซุมน้องโตพุ่นได้มี
มาหาแม่เนี่ยกว่าล่ะ
เออเดี๋ยวข่อยจะไปอยู่แต่ว่ารอมันไอ้นั่นโควิดมันนั่นมันเบิดก่อนเพราะว่ามันยังไปบ่ได้ตอนเนี้ย
แม่มิแต่นั่งอยู่ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
บางทีแม่น่ะไปไสก็บ่ได้เลย
อยาก
แม่ก็นั่งตูดไปตูดมาอยู่ในเฮือนน่ะ
แล้วอยู่กับไผเลยแม่
อยู่คนเดียวไอ้นางอยู่เฮือนนี่นะ ไปใช้กับบ่ได้นี่นะ
เด็กน้อยบ่มีไผอยู่นำจักคนเลยติ
เอาอยู่เขาก็อยู่เขาก็ยามเขาอยู่แล้วยามเขารับเขานอนหมดแล้วยามมื้อแลงหมดแหละเขามื้อใดเขาอยู่เขาก็อยู่
นี่ว่าน้ำนี่ เดือนอาคุณ
บักโทษบักแอไปอยู่หม้องอื่นเบิดแล้ว
เออบักทวนมันก็ไปเอาเมียอยู่นะค่ำ
มันได้เมียนาคามที่บักโทษน่ะ
เออเดี๋ยวมีนะค่ำในลูกสองคนน่ะ
เบอร์เจ้าเบอร์หยังมีเบอร์โทรศัพท์บ่
เบอร์โทรศัพท์มันก็มีนะเป็นเบอร์ตั้งโต๊ะนี่
เฟซบุ๊กหยังบ่มี
Facebook มันก็มีแต่ Facebook คนเฟซของลูกชายอยู่บ้านพุ่นน่ะ
แล้วอยู่บ้าน
อันลูกชายในเวียงบ่อันนี้เนาะ
บักกันหา
บอกกันหาบ่ มันบ่แม่นบอกกันหานี่ก็ลงง่ายลงน้อง
บักน้อย
บักน้อยเฮ้ย
บักกันหาก็สิว่านั่นซะนะ
บักน้อยก็ชื่อกับกันหากันเดียวกันนั่นแหละ
บักกันฮัก
เออ
บักกันหากับบักโตนั่นน่ะบักยาวหั่นน่ะ
บักโตไหนโอ้ยอัน
ตัวยาวนี่แหละ
ยาวกับแกนทองเรือง
นั้นก็ห้องลิ้นก็ห้องหยอกมันเขาแทนบักนี้
เออ บอก เขาแทนบักนี่บ่ซะ
เออ
เห็นแต่น้อยๆพุ่น
เออ
แม่โตกะอันนั้นเป็นคนพิการ
ผู้ใดนั่นน่ะ
ฮะ
โตนั้นบ่จื้อดอก
ผู้ใด
โอ้เมื่อคือว่าแล้วโตก็สิบ่จื้อ
ยายพร
เออ
ติบ่
โตก็บ่จื้อดอกเมียบ่บุญมีอะน่ะ
เมีย บ่บุญมีเมียบ่มีน่ะ
เฮือนใกล้กันนั่น
พ่อเฒ่าโบราณน่ะนะ
กันน่ะครูจักกันผู้ใหญ่ต้นเด็กน้อย บ่อยากมายามแม่บ่
คือว่าแล้วบ่จักดอก
คอย
มันบ่จักดอกมันไปหลายปีบ่ฮู้
อยากไปเดี๋ยวไปมือถือที่แรกก็เลยติดต่อวังบางพรเบิ่ง
จำบ่ได้
เออ แม่โตกะอันนั่นเลยโตนั้น วังพ่อโตตายนั่นโตเห็นอยู่บ่แหละแม่นบ่เห็นบ่
บ่
บอกไปน้ำอีนางนะให้มันเอาเบอร์อีแววให้มันอยู่พังนั่นนะมันเอาผัวคนทั้งนั่นนะ
เด้พังมัน
คันเบอร์เฟซเอื้อยโตมันก็มันบ่ฮู้รหัสมันอยากเอาเข้ามันมีอยู่เฟซเขามันมีอยู่เฟซของลูกมันน่ะ
เออ เออพ่อโตนั่นอยากเข้ามาเขาควบพันอันเมียบักยาวนั่น
อีไดเด้
อยู่ที่ว่า78ที่นี่มา
อือ
อืม
17 18ปีแล้ว แต่ว่าเต็งมาบ่ได้แต่ว่าสิไปเบิ่งนั่นล่ะ
อันกันนะว่าแนวนี้บอกปรึกษาเอ้ยน้องชุมโตน่ะเก็บการสิบ่ได้บ่ทาดมาให้อันพ่อโตนี่พ่อได้อัน
จักสิจักได้บ่
เขาวัดน้ำหมู่นี่ให้ควบพันนั่น
มันบ่ยากบ่ปัญหาดอกตัวนั้นน่ะ
อืม
อันตัวปัญหาตัวสิไปเบิ่งกันบ่อนพังนี่แหละ
มันตึกสอไหม
เอา
บ่อนฝังกระดูกไว้นี่แหละ
มันบ่อยากจื้อ
สูก็บ่ได้ปลูกพี่ช้างใส่บ่ซะ
มันสิจำบ่ได้นะ มันบ่ได้ปลูก
โอ
บ่จื้อ้
ยกระเชียงไข่เอา
ข้อยก็ว่า ข้อยก็จำได้แต่ว่าคือว่าข้อยฝังลักสกรไว้แต่ว่ามันสิย้านไฟไหม้ยัง
โตนั่นบ่ได้เอาเมียบ่
ลูกสองคนโอ๊ย
มันหักอะไรแหละ
เมียลูกสองคนแล้ว
เออลูกใหญ่เติบเลยแล้วว่ะ ชับพ่อกูโลดว่า
ลูกก็ อยู่ม.1แล้ว
กลัวหายหัวกลัวจักตายจักยังกลัวจะเขาแจกเขาหาอยู่
คนโตอ่ะ
แจกเก่าเลยปีแจกเก่าหนึ่ง
อืม
แจกเก่าหามาสู้
มันบ่ได้คือมันบ่ได้คือเก่าเด้
แต่แม่จำได้
อืม
สิได้กูเบิ่งให้ซุ
มันบ่ได้คือเก่าเด้หนามันสิมนกว่าเก่า
เออ
หนามันสิใหญ่กว่าเก่าเห็นบ่นี่
มันกับปูก็ยังบ่จื้อคะแม่นเห็นกะของเห็นเขาแต่น้อยพอ
อีหยังล่ะ
ฮะ
อีหยัง
ไอ้ว่าแม่จำได้อยู่นะ
แม่จำได้บ่จำได้แล้วแม่ก็ได้แม่เป็นพิการ
โอ้ยก็ แล้วก็
ใครบ่มึงยังเห็นหน้าแล้ววังหันเกือบเอาบ่ได้
แล้วแหละแล้วจำบ่ได้ดอก
มันไผมันทะเวียง
บักน้อย
มันบ่ได้แม่น
<laughs>
ใช่จ้ะ
ไผสั่นเรา
บ่แม่นบ่บักแอน่ะ
น้อยยังโตนั่นคือกันกับบักอยู่นะคำนะเอาเมียนะคำนะมันอยู่กรุงเทพเดียวนี่นะ
เบิ่งหน้าบักคำเดี๋ยวมันอยู่บ่
มันหนาใหญ่ได้บักหำ
โอ้ยมันก็น่าใหญ่ดี
บักหำน่ะมันเมื่อบ้านเมียมันเมื่อบ้านเมียมันเช่านี่
แอมหนาเลี้ยวเนาะบั กโทนนะ
บักสวายนี่
อ๋อ
มันหนาสั่น
โอ้ยข้าสูสิบ่เห็นกันเนาะ
เตงมาเนี่ยก็บ่ได้มีไผเนี่ยมีแต่ยายอยู่ผู้เดียวเนี่ย
เขาแล่นไปหานั่นแหละชื่อธาตุเว้าธาตุว่าทีนะ เขาไปเฮ็ดธาตุ
มันไปรอท่า
ลูกเจ้าใหญ่ไป
โคน รอธาตุอยู่ปักซอง
ว่ายใหญ่แล้วผู้หนึงก็เอาผัวแล้วอีกผู้หนึงก็เป็นบ่าวแล้วอายุ10ปลายปี13
เพิ่นแน่
14ปีแล้ว
อยู่ดีมีแห้งแหละเขาเจ้าเปิดแหละมาเด้อมาน้ำแววเด้อ
ตอนนี้ญาติพี่น้องเพิ่นก็
จำได้อยู่บ่
มาคุยกันเนาะท่านผู้ชมคุยกัน
จำได้อยู่บ่
แม่เพิ่นก็เป็น
จำได้อยู่บ่
อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะก็บ่อยากจื้อนะท่านผู้ชมบ่อยากจื้อลูกตัวเอง
จำได้
หลงๆลืมๆอยู่เนาะเพิ่นก็ได้
แม่จำไม่ได้นะ
ฟังแน่แล้วว่ามาหาแม่แน่เราอ่ะ
นี่ลูกไผ่
อันนี้ก็สิเป็นเฮือนแม่ของเพิ่น
นี่ลูกไผ่ นี่ลูกไผ่หวัดดี
สวัสดีจ้านี่มาค่ะแม่
เดี๋ยวไปสิส่งเงินไว้แม่ใช้อยู่นี่ว่าเดี๋ยวจัง มีเลขบัญชีหยังบ่บ่เกี้ย
มี
เขาเฮ็ดมื้อใดล่ะ
จังว่าแล้วเตงมาเบิ่งสถานที่อยู่มาเบิ่งอันบอนที่ฝังกระดูกพอแล้วคันจำได้แต่สิไป เอาเขามาอยู่ธาตุน่ะนะ
อ๋อ
แต่มาเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวข้อยสิส่งไปทาง Messenger ทั้งข้อความให้เด้อ
เออ
ของทูกับ AIS
ถ้าเป็น True ก็006ถ้าเป็น AIS ก็003856แล้วก็ตามด้วยเบอร์ที่ส่งไปนี่แหละ
จ้ะ
คือเจ้านี่เป็นพี่น้องบ่
เป็นพี่น้องเขาเจ้าก็กินให้กินน้าน้ำกันแต่กี้นั่นและการปู่คอยนี่ก็ขายให้หน้านั่นยังเหลือแต่
เออพี่น้อง
อาเวียงแหละแม่เขาน่ะเป็นอา
อาวิ โอ้เป็นอาของเจ้า
พี่น้องเอื้อยน้องกันนี่แหละ เขายังน้อยเขาไปแต่น้อยแล้วเขาบ่จื้อกันกับยังพอจื้อบ่ลืม
โดย <laughs>
กันกับตอนมันไปเนี่ยฮักก็ได้ลูกหนึ่งเนาะบาทนี่ก็ลูกกันก็ใหญ่เลยเป็นเท้าเป็นนางแหละ
นี่ก็อยู่ร่วมหมู่ไผ่ไปเลย
แต่เด็กน้อยมันยังบ่ทันได้สร้างครอบสร้างครัวเฮาก็บ่จื้อแล้วเนาะ
มาแต่หมู่ไผ่
ไปตะเฮิงแล้วมันไปเนาะ
ไปแต่เหิงว่าเพิ่นตายแล้วแหละกันจนว่าโอ้ยบ่ยังแล้วแหละชูคือซะมันก็พัวพันมาแหละว่าแต่เอาเวียงอันนั้นน่ะ บาดนี้แล้วก็ห่วย เราก็เนาะเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ บ่จักแหละ
นี่เลย
เราก็บ่อยากจื้อบ่อยากจื้อปานใดลางเทื่อเราก็บัดเราฮู้สึกฮู้เมื่อเราก็ว่าอันลูกกูผู้อยู่ไทยนี่จักตายจักยัง เจ้าจื้ออยู่บ่ชื่อลูกเจ้าจื้อแล้วบักน้อยเราก็ว่าบัดเราจื้อก็ได้ ใครแน่แต่ชุมโตติดตามมาพอได้อันนั้นนี่แหละพัวพันเราก็เฒ่าเลยเนาะ นานมาแท้ลูกเอ้ยเราอะจักน้อยก็บ่เห็นแม่แล้วเราอะคันมาอันนั้นเฮิงหลายก็ได้เราก็เฒ่าเลย
ไผเบิ่งเพิ่นเนาะแม่เพิ่น
แม่เพิ่นนี่น้องสาวเพิ่นนั่นแหละ
น้องสาว
น้องสาวหลาเพิ่นเบิ่ง
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วบ่าวพรก็ได้เอาเบอร์โทรทางบ้านเอา Facebook ทางบ้านส่งไปให้เพิ่นเนาะถ้ามีโอกาสเพิ่นก็สิมายามแม่เพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอตัวไปก่อนนะท่านผู้ชมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีและสวัสดี